สวัสดีครับ พบกับ Express News หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับนักเรียน2คนในเวลาไล่เลี่ยกัน รวมถึงเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ที่ผู้คนรับรู้ว่ามีโรงเรียนชื่อทรัพย์สถิตวิทยาอยู่ บางก็ว่าเป็นอาถรรพ์ บางก็ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม หรือไม่ก็มาจากระบบรักษาความปลอดภัยที่หละหลวม จนทำให้เกิดเหตุร้ายตามมามากมาย อย่างไรเสียตอนนี้ โรงเรียนดังกล่าวก็ไม่เหลืออยู่ให้ผู้คนได้กล่าวขานถึงตำนานเรื่องเล่าเหล่านั้นอีกแล้ว หลังจากเหตุเพลิงไหม้ใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ได้ เพราะขอบเขตของโศกนาฏกรรมนั้นกินวงกว้าง จึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการสืบหาสาเหตุพอสมควร แต่มีรายงานว่าพบศพผู้เคราะห์ร้ายหลายราย อีกทั้งยังมีรายงานว่าเด็กโรงเรียนนี้หายตัวไปจากบ้านถึง3คน แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันที่อยู่ และยังไม่พบศพที่เข้าข่ายภายในเขตของโรงเรียน นอกเหนือจากศพอื่นๆ ที่ถูกพบในพื้นที่ ยังไงเรื่องนี้ ไกรวันกดปิดโทรทัศน์ที่กำลังรายงานข่าวเรื่องของโรงเรียนในความดูแลของตัวเอง ตอนนี้เขายังอยู่ที่บ้าน ไม่พร้อมที่จะโผล่หน้าไปยังที่เกิดเหตุ แม้ว่าจะมีสายเรียกเข้าจากเจ้าหน้าที่มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ผู้อำนวยการถอนหายใจมองซองสีขาวที่วางเกลื่อนอยู่บนโต๊ะ บนหน้าซองนั้นจ่าหน้าถึงอาจารย์ทุกคนในโรงเรียน ข้างในมีเช็คเงินสดจำนวนเท่าเงินที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้า แม้จะไม่บอกใคร แต่ที่จริงแล้วไกรวันคิดที่จะปิดโรงเรียนนี้อย่างถาวร แต่อย่างน้อยก็อยากจะจัดงานบวงสรวงให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เพื่อความสบายใจว่าจะไม่เกิดเหตุไม่คาดฝันแก่ผู้เกี่ยวข้อง เอ้ยเวรกรรมแท้ๆไม่ทันจริงๆสินะ อีกแค่2 วันเองอะ โอ้ย เวรกรรมอะไรของเด็กมันนะ ไกรวัน ก้มหน้าปาดน้ำตา และกล่าวโทษตัวเอง ที่ทำอะไรชักช้าไม่ทันท่วงที ลึกลงไป เขาคิดว่านี่คือความผิดของตน ตอนแรก เขา พยายามติดต่อกับอดีตผู้อำนวยการที่เป็นคนดึงเขามาทำงานที่นี่ แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดจากปลายสาย ไกรวัน ย้อนคิดถึงคำที่เขาได้ยินในวันแรกที่เริ่มงาน โรงเรียนแห่งนี้ มันถูกสาป เขาเชื่ออย่างนั้น เพราะได้เห็น ได้สัมผัสมันมาด้วยตนเอง และก็ไม่เคยนิ่งนอนใจ ที่จะควานหาทางออก แต่แล้วมันก็ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไป มีเด็กตายทุกปี จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ในครั้งนี้ โดยที่เขา ไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้ถึงที่มาที่ไป ของเรื่องราวทั้งหมด เพราะตน คงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกงกรรมนี้ แต่ทำไม เขา ถึงได้มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้กันแน่ เขาก็ไม่อาจรู้ได้ หรือบางครั้งมันก็อาจจะมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์เหล่านั้นอยู่บ้าง หรือบางที เขา อาจจะแค่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ เขา อาจเข้ามาผ่านพบมองหาหนทางช่วยเหลือให้เท่านั้น แต่ไม่อาจบิดเบือนปลายทางผลกรรมใดๆไกลวัน พยายามครุ่นคิด แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบ สิ่งที่เขาทำได้ นับจากนี้คือการจดจำทุกเรื่องราวและเก็บมันไว้ในส่วนลึกของจิตใจ พร้อมกับภาวนา ว่าตำนาน และเรื่องเล่าของทรัพย์สถิตวิทยา จะเลือนหายไปพร้อมกับซากปรักหักพังของโรงเรียน 5 ปีต่อมา แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุเพลิงไหม้ในคืนนั้นได้ ขณะที่ทุกคนก็ต้องการความจริง รวมถึงผู้เสียหายและผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ต้องการคำตอบ ทางเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจประกาศต่อสื่อมวลชนออกไปว่า เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจร และศพเด็กนักเรียนที่พบภายในโรงเรียนนั้น เกิดจากเด็กที่แอบเข้ามาภายในโรงเรียนโดยพลการ จึงไม่มีผู้ใดต้องรับผิดชอบต่อเหตุที่เกิดขึ้น อย่างไรเสีย แม้ว่าในทางคดีความจะจบลงไปแล้ว แต่เรื่องเล่าปากต่อปากนั้นยังคงอยู่ ชาวบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า เป็นผลมาจากตำนานและคำสาปของโรงเรียนแห่งนี้ บางก็ว่าในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงสวดดังระงมไปทั่วพื้นที่ของโรงเรียน บางก็ว่าได้ยินเสียงตอกเสาเข็ม บางก็ว่าได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด ข่าวลือแพร่สะพัดออกไปไกลอย่างรวดเร็ว จนผู้คนเลือกที่จะเลี่ยงการเดินทางเข้าใกล้พื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างไว้ในสภาพเดียวกับคืนนั้น เช้านี้ก็เช่นกัน แม้จะเป็นเวลาเช้าตรู่ที่ทุกคนออกมาจับจ่ายหาซื้ออาหารเช้าเหมือนอย่างปกติ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ขับไล่ทุกเงามืดของค่ำคืนให้หายไปแล้ว แต่ทุกคนก็เลือกที่จะขับรถหรือเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่ง เพราะไม่อยากเฉียดเข้าใกล้โรงเรียนแห่งนี้ เว้นก็แต่ภิกษุรูปหนึ่งที่มาเยือนที่ดินผืนนี้ในทุกๆเช้าของวันใหม่ หลวงพ่อแม้นก้าวเท้าอย่างช้าๆด้วยจิตที่สำรวม เพราะรับรู้มาก่อนแล้วว่าวันนี้จะได้พบกับใครบางคนที่ครั้งหนึ่งเคยเหยียบเข้ามาที่นี่ แต่ก็ต้องจากไป เพราะเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในช่วงเวลานั้น สบายดีหรือโยม สบายดีไหม ภิกษุเอ่ยปากทักนายตำรวจ ที่ตอนนี้คงต้องเรียกว่าเป็นอดีตนายตำรวจ ชายคนนั้นแม้เวลาจะผ่านไปกว่า5 ปีแล้ว แต่เขายังดูไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่ สิ่งที่เพิ่มเติมในชีวิตมีเพียงหญิงสาวผิวขาว ผมยาวสลวยที่ยืนอยู่ข้างๆ และเด็กชายที่จูงมือกันอยู่อีกข้างหนึ่ง เทวการเดินเข้ามาใกล้แล้วนั่งลงกับพื้นก่อนก้มกราบด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจมาตลอดเวลาหลายปี สบายดีครับหลวงพ่อ ก็ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ที่ผมได้ทราบข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่เนี่ย ตัวผมเองอ่ะก็รู้สึกผิดมาโดยตลอด ที่ผมไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาไว้ได้เลยอ่ะ หลังจากนั้นผมเองก็ติดพันหลายคดีอ่ะ ติดพันหลายอย่างเลยอ่ะ แล้วก็มีภารกิจอื่นๆอีกมากอ่ะ กว่าจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้น ก็กินเวลาล่วงเลยมาเกือบจะ5 ปี ผมทำได้แค่กลับมาวันนี้ เพื่อไว้อาลัยให้กับพวกเขาเท่านั้นนะครับ อาตมาก็เคยพูดกับโยมแล้วอ่ะจำได้ไหม เพราะมันไม่ใช่กรรมของโยม มันเป็นกรรมของพวกเขา เขาก่อ เขาก็ต้องรับ ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมได้ทั้งนั้น แม้แต่โยมเองก็เถอะ กรรมนั้นได้พาโยมไปที่ใดบ้างล่ะ ไปพบใคร ได้เข้าไปยุ่งกับอะไรบ้าง เพราะที่ตรงนั้นเป็นของโยม กรรมของโยม โยมถึงต้องไป มันก็แค่นั้น ภิกษุในจีวรสีกลักก้าวเท้าเดินต่อ เมื่อเห็นว่าอดีตนายตำรวจคนนี้รู้แจ้งอยู่แก่ใจในสิ่งที่ตนเพิ่งได้อธิบายไป แต่เขาคงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยเพื่อทำใจให้กลับมาสู่สภาวะปกติ การอธิบายในเวลานี้อาจเป็นเพียงการยัดเยียดความคิดของตัวเองให้กับเขาเท่านั้น และปล่อยให้เวลาช่วยให้เขาได้เข้าใจและตกตะกอนมันด้วยตัวเองจะดีกว่า หลังผละออกมาจากเทวกาลแล้ว หลวงพ่อแม้นก็มาหยุดยืนอยู่ที่หน้ารั้วของโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาเหมือนที่ทำมาตลอด5 ปี นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ บาตรอันว่างเปล่าถูกกุมไว้ในมือด้วยอาการสงบ เปลือกตานั้นปิดสนิท แต่เป็นเพียงแค่การปิดลงมาอย่างพอดี ไม่ได้ฝืนปิดมันด้วยแรงของกล้ามเนื้อ ลมหายใจถูกกำหนดให้ช้าและชัด จิตเข้าสู่สมาธิแน่วแน่ถึงสิ่งที่ตนกำลังจะทำ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หลวงพ่อแม้น หรือพราหมณ์ในอดีต พยายามอุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลที่ตกอยู่ในบ่วงแห่งอวิชชาและความแค้น แต่ก็คงจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ เมื่อดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงยืนจ้องหน้าของพระภิกษุด้วยสายตาอาฆาตในระยะที่ห่างไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือ โดยที่ด้านหน้าสุดเป็นใบหน้าของเด็กๆที่เคยมีชีวิตอยู่ เด็กที่เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับผู้จ้างวานพราหมณ์แม้นในการประกอบพิธี พวกเขายืนมองใบหน้าอันเหี่ยวย่นนั้นด้วยดวงตาที่ยากจะตีความ บางทีการได้ตายกลายเป็นผีอย่างพวกโยม อาจจะดีกว่าที่อาตมาเป็นอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ อาตมาตายไม่ได้ เพราะผลกรรมจากคำสาปแช่งของพวกโยม อาตมายังต้องเจ็บ ต้องป่วย ต้องหิว ต้องรับรู้ ต้องรู้สึก กินนอนอยู่กับความรู้สึกผิด ได้แต่อาศัยพระธรรมช่วยบรรเทาทุกข์บำเพ็ญกุศล มอบมันกลับคืนให้แก่พวกโยม ก็จนกว่าวันที่พวกโยมจะปล่อยอาตมาไป ภิกษุคุกเข่าลงกับพื้น บรรจงวางบาตรไว้ลงข้างตัว สองมือพนมไว้กลางอก แล้วจึงค่อยๆน้อมตัวก้มลงกราบเท้าดวงวิญญาณเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกผิดเต็มหัวใจ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ก่อไว้ ขอรับไว้ด้วยความยินดี กรรมใดที่พวกท่านได้ก่อให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกประการ ขอท่านทั้งหลาย โปรดรับการขอขมาในครั้งนี้ รับบุญ รับกุศลเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา เพื่อเป็นแสงไฟให้ท่านทั้งหลายพบทางสว่าง ข้าพเจ้าหวังเหลือเกินว่าสักวันหนึ่ง เสียงบทสวดที่ดังก้องอยู่ในจิตของพวกท่าน จะเปลี่ยนเป็นบทแผ่เมตตาที่ข้าพเจ้าได้มอบให้แด่ท่านในทุกๆวัน หวังเหลือเกินว่าพวกเราทั้งหมดจะพบทางสว่างได้ในสักวันหนึ่ง กรรมใดที่ก่อแล้วล้วนแต่ส่งผล รอเพียงวันและเวลาที่เหมาะสมก็เท่านั้น ไม่มีใครสาปเราได้นอกจากใจเราเอง คำสาปเองก็คือกรรม คือชนัก คือความผิด ที่สักวันหนึ่ง เราทุกคนจะได้รับผลของมัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ลอยชาย ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณลอยชาย และสุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ